ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล เอ็น บี เอ สหรัฐอเมริการอบเพลย์ออฟครับเช้าวันอังคาร ลงสนามทั้งหมด สอง คู่ครับแล้วก็หยิบยกมาวิเคราะห์ทั้ง สอง คู่ โดยคู่แรกนิวยอร์กนิกส์เปิดบ้านเมดิสันสแควร์การ์เด้นเจอกับแชมป์เก่า Boston เซลติก หกโมงครึ่ง ต่อมาครับ เก้าโมงเช้าสะพานทอง Golden State วอริเออร์เล่นในเชสเซ็นเตอร์ดวลกับหมาป่า Minnesota ทิมเบอร์วูฟ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์สองเกมนี้ครับสรุปผลงานหน้าช่องครับก็ผิดพลาดไปทั้งสองคู่ในเช้านี้ครับ ก็ต้องกราบขออภัยอย่างมากในวันนี้ครับ โดยคู่แรกครับเดนเวอร์นักเก็ตเจอกับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ก่อนแข่งเป็นต่อประมาณ ห้าถึงหก แต้มครับสำหรับ โอ เค ซี ครับ แล้วก็ออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามครับแต่สุดท้ายก็ชนะไปได้แค่ห้าแต้มเท่านั้น ขาดไปแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับก็จะผ่านราคาเปิดครับ โดยจบไปด้วยสกอร์ เก้าสิบสองต่อแปดสิบเจ็ด ครับ โอ เค ซี ชนะตามคาดแต่ไม่สามารถข้ามฟากราคาได้ขาดไปแค่นิดเดียวจริงๆครับคู่แรกกราบขออภัยครับ ส่วนคู่ที่สองครับคลิฟแลนด์คอเรียบุกไปเป็นต่ออินเดียนาเพเซอร์ครับอยู่ห้าแต้มในคู่นี้ครับ แล้วก็ออกสตาร์ทได้ย่ำแย่จริงๆสำหรับคลิฟแลนด์คอเรียทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันออกครับ เป็นทางด้านอินเดียนาเพเซอร์เจ้าบ้านครับที่ไล่ต้อนไล่ทุบตั้งแต่ควอเตอร์แรกยันควอเตอร์สุดท้ายเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต่อหนึ่งร้อยเก้า คู่ที่สองก็เป็นบาสพลิกล็อกพอสมควรครับกราบขออภัยทั้งสองคู่ โดยการวิเคราะห์ในวันนี้นิวยอร์กนิกส์ครับเปิดบ้านเมดิสันสแควร์การ์เด้นเจอกับแชมป์เก่า Boston เซลติก โดยเจ้าบ้านนิวยอร์กนิกส์ครับนำโดยมาเทพจาเลนบรันสันกับคาเวนโทนี่ทาว เสริมด้วยมิเกลบิดเจสโจสฮาร์ตแล้วก็โอจีนูโนบีส่วนทีมเยือนแชมป์เก่าซีซั่นที่แล้ว Boston เซลติกครับนำโดยคู่ ทู เจ ครับเจเลนบราวน์กับเจสันเททัม เสริมด้วยจอมเก๋าตาหวานออลฮอฟอร์ดจูฮอลิเดย์แล้วก็เดริกไวท์ โดย Boston เซลติกกับนิวยอร์กนิกส์สถานการณ์ปัจจุบันครับเป็น Boston เซลติกครับตามหลังอยู่หนึ่งต่อสองในซีรีส์ครับแต่เกมล่าสุด Boston เองก็เรียกขวัญกำลังใจได้พอสมควรครับจากการที่บุกไปปราบได้แบบขาดลอย หนึ่งร้อยสิบห้าต่อเก้าสิบ สาม เอาชนะไปได้ถึง ยี่สิบสอง คะแนนครับ และเกมนี้ทุกสำนักก็ยังมองว่า Boston เซลติกครับทีมเยือนเป็นต่อประมาณ หก แต้มครับ เนื่องจากเริ่มเข้าฝักเข้าฟอร์มครับ แม้นิวยอร์กนิกส์เล่นในบ้านก็อาจจะต้านไม่ไหววันนี้ผมเห็นด้วยตามน้ำต่อครับ Boston เซลติกบุกมาชนะได้อีกครั้ง ส่วนคู่ที่ สอง สถานการณ์น่าเป็นห่วงสำหรับเจ้าบ้านสะพานทอง Golden State Warriors ยังคงเปิดบ้านเชสเซ็นเตอร์โดยไม่มีสตีเฟนเคอรีต้อนรับการเยือนของหมาป่า Minnesota ทิมเบอร์วูฟโดยเจ้าบ้านสะพานทองนำโดยจิมมี่บัตเลอร์กับพี่บัวเขียวเดรมอนกรีนครับเสริมด้วยเบรนดอนพอสเซมสกี้บัดดี้ฮิลครับมือยิง สาม แต้มส่วนเซนเตอร์วันนี้ครับน่าจะใช้ ที เจ ดี ครับเทรนส์แจ็กสันเดวิสผู้เล่นบาดเจ็บอย่างที่ได้บอกไปสตีเฟนเคอรีน่าจะกลับมาหลังวันที่ สิบแปด พฤษภาคมครับนั่นอาจจะช้าเกินไปสำหรับสะพานทองครับ ส่วนทีมเยือนครับ Minnesota ทิมเบอร์วูฟหมาป่ากำลังดุครับนำโดยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเจ้าของฉายาแอนท์แมนครับจูเลียสเรนเดลรูดี้โกแบร์จาเดนแม็กแดเนียลส์แล้วก็การ์ดจอมเก๋าไมค์คอนลี่ สถานการณ์ล่าสุดทิมเบอร์วูฟขึ้นนำอยู่ สองต่อหนึ่ง ในซีรีส์เกมล่าสุดบุกมาชนะสะพานทองได้แบบสวยงามครับ หนึ่งร้อยสองต่อเก้าสิบเจ็ด แล้ววันนี้ทุกสำนักก็ยังมองว่าทิมเบอร์วูฟที่ดูตัวผู้เล่นจะครบเครื่องมากกว่าครับเป็นต่อประมาณ ห้าจุดห้า แต้ม แต่ผมเชื่อเกมในบ้านสะพานทองน่าจะยันไหวแพ้คงไม่เกิน ห้า อีกครั้ง สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ทัศนะจารย์เจคู่แรกผมยังคงชอบ Boston เซลติกครับ ถ้าเข้าฝักเข้าฟอร์มแล้วน่าจะบุกมาปราบได้อย่างน้อย หก แต้ม ส่วนอีกหนึ่งคู่กัดฟันเลือกเจ้าบ้านไปสะพานทองสู้สุดชีวิต
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ